เทศบาลนครหาดใหญ่ ขอเชิญเที่ยวงาน Night paradise hatyai countdown สองพันยี่สิบเอ็ด พบกับการแสดงจากศิลปินชื่อดังมากมาย วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ลานจตุรัสนครหาดใหญ่ อย่าลืมมาร่วมนับถอยหลังเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยกันนะคะ